ถ่ายวิดีโอแม่นสิมายิ้มหาสมาย <laughs> เอาไหม
งานเราวันนี้
ฟ้าวมาคืนเป็นหยัง
จะไปเฮ็ดหยังสาว
ฟ้าวมาคืน
นี่คือรถการแสดงของเฮามื้อนี้
ไปมา
มาถากูก่อนอย่าเพิ่มไป เดี๋ยว เมาปาล์มปลูกปาล์มเด้อมื้อนี้ปลูกปาล์ม ปุ่นพญากึมแล้วไปเหรอ แล้วคือมาถ่าข่อยปะ เท้าถ่าข่อยก่อน ไปไปไป ฝนกระตกโอ้ย เออ ยุงยุงยากยากเบิ่งแน่ เบิ่งข่อยสิให้เบิ่งอันนี้อุปกรณ์การแสดงทุกข่อย เบิ่งรถ แต่อีนี่ก็เต็มรถแล้ว <laughs> ใช่ล่ะ
โอ้พยิกุ แต่งตาดำ
นี่ ห้าสิบต้นก่อน
พร้อมไหม
สุดหมอลำ <laughs> แต่งสุดหมอลำก่อนอันดับแรก
ตัว ลงสั่น
อันนี้ก็คือแรงงานของเฮา
ในงานพม่า นั่งข้างหลังเด้อนั่งดีๆเด้อ
แรงงานฟันน้ำนม เด้อมาเด้
จับพร้อมมันสิตกนั่งคนละ
อ สิงโต โต มาแม่เฮ็ดหยัง เอา มามาไปคือรถน้ำพ่อ เตรียมพร้อม เป็นหยังเป็นหยังลูกเสือน้อยหยงยากผู้ใดว่าให้อ่ะอ่ะใส่ใส่ครับใส่พี่เสือจะไปไหน ไปไหนครับ
น้ำใจ
ไปไล่
ไปกับไปไหนนะ
ไปน้ำเลย
ไปลำไย ไปแล้ว จับพี่ดีจับพี่ดี ไปแล้วไปแล้วไปไป
อย่างนะ เสียบฟังไปไปไป
ไม่ได้บอก
บอส
รถห่าง
มันบอจับมันนะ
โอ้ยอีหยังวะ อุปสรรค หัวไทยปะเนาะ ไปห้าวสิงโตลง ขี่ไม้ตาซ้อ
ถ้ามันหล่นแล้ว
ยังก่อน
มันน้ำมันถืกมันเลยหล่นครับ
เดี๋ยวน้อยอะไรนะ
เลยเน่าข้างใน
มาให้กับบ่ได้ขาดเด้ ทุเรียนเขาจะใส่ก่อนดิ ซุ่มแพโอ้บ่แม่นซุ่มพร
ชุมพร
สิงโต
ยายมีมีดบ่
ตลาดมาตลาดน้อง
ยายมีมีดบ่
มัตตละนองระยองยะลา แซ่บแซ่บ
น่าเนาะ
ยายกินกับหยัง
มีด
นี่หนาประตู
สี่สิบโมงแล้ว ประหันได้ลง พื้นที่อยู่ ฝนกระตก พนักงานเสริมน้ำ <laughs> เอาขึ้นหน้าบูดแทะ เป็นอีหยัง
คน
โอ้ยเป็นโคนมาซั่น พนักงานเสิร์ฟน้ำ หมวกก็พอ
เปียกใส่รถ
มาสิพาไปเบิ่งวิธี ปลูกปาล์ม เอา นี่ก็คือปาล์มที่เขาแกมาจากบ้าน โอ้ยเมื่อยแอร์แรกแล้วตอนนี้ ไป ไปยายบัดนี้ ไปเลย เข้าทายแต่กระทายมันง่ายไม่ได้ยังไง
กระท้ายแล้วนี่ดิ
จีทายแล้วบอก มา ยายปาล์มจ้า
โอ้ยไก่ปานนั้นกูว่าไปเด้อ
พอเดี๋ยวโตไปทายไม่แน่นบัดนี้
มาบอกแล้วสิเฮ็ดได้บ่
บอก
ถ่ายตะโดดแล้ว
ผู้ใด มาทางพี่จ้าตามมาเลยจ้า บักลาเบิ้งหลุมเนี่ยหลุมอยู่ไหน โอ้ขึ้นมา
พื้นที่ลอยไร่ ไปเลยช่างภาพถ่ายไปค่ะ นี่ก็คือแรงงาน คัมโบเดีย มาจากคัมโบเดีย
เมื่อย
อันนี้เป็นอย่างนี่
เมื่อย
เป็นอีหยังคะสาว
โอ้ยเมื่อย
ได้ ตุยแน่ๆเลย ห้องก็ย้ายได้ วังหาต้นนี่แหละ
เออเตรียมตัว
พุ่นผู้ปลูก ไม่ยังก็แม่จะว่ายังเกาะ มานี่มาเฮ็ดหยังวะ อันนี้หลุมหนึ่ง <laughs> อันนั้นหลุมหนึ่ง ขิงขึงเสียกย่างดีขึงเสียกย่างดี อันนี้หลุมหนึ่งอันนั้นหลุมหนึ่ง <laughs> แบบใดนี่ วันนี้เกิดปัญหา ระหว่างผู้จอฮู้กับผู้ปลูก อ๋อมันถือจังไดวะ นี่ก็จะปลูกเด้อ มื้อนี้ วันที่เท่าใดเฮ้อ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกคือยี่สิบห้า
อืมยี่
ยี่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปลูกปาล์ม บรรยากาศมื้อนี้ ฝนกะริน พนักงานปลูกปาล์ม งามเด้อ ให้มันผู้จบผู้งามคือคนปลูกหันเด้อ
ผมแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> เอาใส่ปุ๋ยพร้อม นี่ผู้ใส่ปุ๋ย นี่ผู้ปลูกปาล์ม งามเด้อ ยังกำบิวาซาน ไปบ่รอด เฮ็ด ได้เฮ็ดหยังนี่ ต้องยาง <laughs> ไปเจ้าเฮา ยางอ้าว เบิ่งแหน่ขี้ตม อัดสี่ โอ้ไม่ใช่ อัด <laughs> รถกะสิบ้าลม คอนเทนต์ก็ต้องเฮ็ด มาโตมา <laughs> โอ้ย เบิ่งแหน่ ความลำบาก ในการเดินทางของตุข่อย ไปก็เอา เอาคือวังหันเด้อ เพิ่นบอกว่า ให้ไปพ้อกันอยู่ป่าปาล์ม วางไหนต่อก่อน
รู้อะไรเท่า
เฮ้อ
แต่งเด้อ
อืมว่าให้แต่งติบักเท้า อืม